ที่เมียนมาการปราบปรามการชุมนุมที่เกิดขึ้นทุกวันจนถึงขณะนี้มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากการปราบปรามโดยกองกำลังความมั่นคงของรัฐบาลทหารไม่ต่ำกว่า 600 คนแล้วนะคะอีกด้านหนึ่งมาตรการของรัฐบาลที่ออกมาในช่วงเวลานี้ทั้งการตัดช่องทางการสื่อสารห้ามประชาชนถอนเงินได้กลายเป็นอุปสรรคสำคัญและการห้ามการเดินทางกลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่การให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากนอกประเทศเข้าไม่ถึงคนเมียนมาติดตามรายงานของคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
แม้การระดมทุนบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเพื่อส่งข้ามแดนไปตามจุดต่างๆให้กับผู้หนีภัยสงครามในรัฐกะเหรี่ยงยังคงเดินหน้าต่อเนื่อง แต่การขนส่งข้ามแดนรวมทั้งให้การช่วยเหลือผู้หนีภัยสงครามยังมีข้อจำกัด ขณะที่การเดินหน้าปราบปรามด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง Burma News International รายงานว่าตั้งแต่ 27 มีนาคมมีประชาชนในรัฐกะเหรี่ยงเสียชีวิตแล้ว 30 คน 32 คนได้รับบาดเจ็บและมากกว่า 20,000 คนไร้ที่อยู่ การปราบปรามประชาชนในเมืองยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง เช้าวันนี้มีรายงานกองกำลังความมั่นคงระดมยิงฐานที่มั่นของผู้ชุมนุมในเมืองบาโกมีผู้เสียชีวิตแต่ยังไม่ได้รับการยืนยันจำนวน ท่ามกลางการจับกุมและปราบปรามเจ้าหน้าที่สาธารณสุข การยึดสถานพยาบาลโดยกองกำลังความมั่นคงและการเดินหน้าประท้วงอารยะขัดขืนของบุคลากรทางการแพทย์ทำให้ขณะนี้ระบบสาธารณสุขเมียนมาแทบจะใช้การไม่ได้ แพทย์พยาบาลที่ทำหน้าที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉินให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บต้องดำเนินการอย่างลับๆท่ามกลางข้อจำกัด และความเสี่ยงในการถูกจับกุมถูกทำร้ายหรือถูกยิง จากการที่รัฐบาลทหารเมียนมาจำกัดการถอนเงินปิดการสื่อสารแทบทุกรูปแบบหัวหน้าทีมเมียนมาสำนักงานเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระบุว่าการเข้าช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากองค์กรระหว่างประเทศแทบจะเป็นไปไม่ได้
First of all, they're going to need access to the areas where people are in need. The second thing they're going to need is they're going to have to have the ability to communicate with them regularly, which is more and more difficult because of the internet cuts in the country, throughout the country. And lastly, they're going to have to have proper funding from the international community to ensure that humanitarian needs can be met. And it's not just a question of cash flow, but it's also going to be a question of getting the humanitarian supplies into the country so that aid can be delivered. So all of those will be a huge part of I guess you'd say limiting the impact of the human rights crisis and trying to ensure that these horrible violations that are being committed by the military are not compounded then by the inability to respond to those violations.
การใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้มีผู้หนีภัยจำนวนมาก ทั้งจากในเมืองไปยังพื้นที่กลุ่มชาติพันธุ์ และการหนีภัยจากพื้นที่กลุ่มชาติพันธุ์ข้ามพรมแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ผู้แทน Human Rights Watch มองว่าไทยควรเปิดให้มีการส่งความช่วยเหลือข้ามพรมแดน หากไม่ต้องการให้เกิดวิกฤตผู้หนีภัยข้ามประเทศ
That Thailand should recognize it has an interest in allowing humanitarian assistance from the Thai side to go across to these people. That if people are in fact able to get food and shelter like tents and basic medicines and other things there, that they will be more inclined to stay in Myanmar rather than trying to seek those things on the Thai side.
Human Rights Watch และหน่วยงานในพื้นที่ ระบุว่ายังพบข้อจำกัดการนำส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ข้ามพรมแดน ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแถลงต่อผู้สื่อข่าวก่อนหน้านี้ ย้ำไทยไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงในเมียนมา และได้ให้ความช่วยเหลือชาวกะเหรี่ยงที่หนีภัยสู้รบ ทั้งการรักษาพยาบาล และเปิดทางให้นำสิ่งของช่วยเหลือข้ามพรมแดน ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน